ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับและที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นคือการแสดงครับจากวงดนตรี VRU Wind Symphony แบบ Full Band นั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ เรียกว่าเป็นความสามารถของน้องๆเลยนะครับที่นำความไพเราะมาฝากกันในช่วงนี้ด้วยสำหรับในงานของเราวันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งแล้วกันครับเข้าสู่ในบรรยากาศงานของเราในช่วงบ่ายครับและต้องขอเรียนท่านดรดนุช ตันเทอดทิตย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมกับคณะผู้บริหารของทางมหาวิทยาลัยคณาจารย์และน้องๆนักศึกษารวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะขอต้อนรับทุกท่านครับกลับเข้ามาสู่ในบรรยากาศช่วงบ่ายของเราครับกับงาน One Heart for Community Development VRU Showcase สองพันยี่สิบสาม นั่นเองซึ่งเราก็จัดขึ้นนะครับเป็นปีที่สามแล้วนะครับที่เราได้นำผลสำเร็จต่างๆในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครับตลอดจนถึงเราได้ นำงานวิจัยต่างๆนะครับและก็การช่วยเหลือในชุมชนนั้นให้สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับผ่านการทุ่มเทแรงกายแรงใจของคณาจารย์และนักวิจัยทุกท่านนะครับในการลงพื้นที่เพื่อทำงานใกล้ชิดกับชุมชนอย่างไม่ย่อท้อนะครับทำให้เกิดการสืบสานรักษาและต่อยอดรวมไปถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพิ่มศักยภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์ความรู้ด้านของวิชาการด้านของเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนทั้งในมิติของสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมและก็ด้านเศรษฐกิจต่างๆของในพื้นที่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นผลสำเร็จเนี่ยแหละครับที่นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันด้วยและนอกจากวันนี้ครับที่ทุกท่านจะอยู่ในบริเวณห้องประชุมแห่งนี้แล้วท่านยังได้สามารถติดตามรับชมได้นะครับผ่านทาง Facebook Live ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์แห่งนี้ด้วยนะครับหรือว่าผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของ VRU นั่นเองครับช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศที่หลายๆท่านกำลังเดินทางมาถึงนี้นะครับด้านในห้องประชุมเราแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับสำหรับส่วนเดินตรงเข้ามาแล้วทางด้านขวาของเวทีครับจะเป็นคณะและสาขาวิชาต่างๆของทางมหาวิทยาลัยด้วยที่วันนี้แหละครับจะมาเปิดบ้านให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมและรับทราบกันว่ามีคณะและสาขาวิชาใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามครับก็จะเป็นโซนของผลสำเร็จแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่วันนี้เนี่ยเรานำมาจัดแสดงกันภายในงานนี้แบ่งออกเป็นหลายจังหวัดด้วยกันนะครับที่ผ่านการลงพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงเช้านี้นะครับต้องขอนำเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบว่าในช่วงเช้านี้ครับก็มีการเปิดบ้านแล้วก็ Open Case ต่างๆนี่นะครับจากทางสี่ สามจังหวัดนะฮะหลายชุมชนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสระแก้วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานีมีทั้งของทานของอร่อยด้วยวันนี้ท่านใดที่มาแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้เดินไปลองชม หรือว่าไปชิมกันนะฮะก็เรียนเชิญได้เลยไม่ว่าจะเป็นโซนด้านใน หรือว่าโซนด้านนอกที่เป็นโซน market วันนี้จะมีน้องๆเนี่ยแหละครับมาเปิดบูธมากมายเลยครับ เรียกว่าเป็นการแสดงศักยภาพของน้องๆเอง แล้วก็ความสามารถต่างๆ ในหลากหลายเรื่องด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นโซนทางด้านหน้าของอร่อยก็มาฮะเมื่อสักครู่นี้เดินไปแล้วมีเหมือนหมาล่าด้วยแหมน่าทานทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์ต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมสนุกๆที่อยู่ในบริเวณทางด้านหน้านั่นเองนะครับสำหรับในช่วงนี้ต้องขอแจ้งนิดนึงนะครับว่ากิจกรรมในช่วงบ่ายที่จะเกิดขึ้นอีกสักครู่ครับเราจะมีการมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นในช่วงของพิธีเปิดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านดรดนุชตันเทิดทิศเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับทุกท่านครับเราจะไปพบกับแฟชั่นโชว์ครับสำหรับแฟชั่นโชว์นี้ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเลยนะครับ เพราะจะเป็น แฟชั่นเนี่ยที่เราได้รวบรวมว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆ ที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันว่า เวลาเราลงไปพัฒนาชุมชนเองนำไปสร้างเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงไปสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนเนี่ยเรามีการสร้างความยั่งยืนอย่างไรบ้าง และผลิตภัณฑ์เหล่านั้นสามารถนำมาตอบโจทย์ในยุคปัจจุบัน บางชิ้นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะส่งออก และบางชิ้นก็สามารถที่จะนำไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าได้ นี่แหละครับจึงเป็นผลสำเร็จที่จะนำมา showcase ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์บริโภค หรือว่าเครื่องอุปโภคต่างๆ จะนำมาจัดแสดงกันในช่วงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะมาเสวนากันนะครับ ใน สอง เรื่องด้วยกันนั่นคือ เสวนาผลลัพธ์ในการดำเนินงานจากทางตัวแทนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นชุมชนที่ประสบความสำเร็จด้วย รวมถึงน้องๆนะครับจากใจเพื่อนสู่เพื่อน ซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษาในโครงการวิศวกรสังคม เดี๋ยวจะมาแชร์กันว่า เอ๊ะเวลาลงไปในชุมชนแล้วเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดี และสร้างความสุขความยั่งยืนให้กับชุมชนได้อย่างไรนะครับ ปิดท้ายกันในวันนี้ครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนุกสนานกันนะฮะเพลิดเพลินกันไป เพราะวันนี้เรามีมินิคอนเสิร์ตจากคุณสแตมอภิวัตด้วย เตรียมลูกคอให้พร้อมนะฮะจิบน้ำให้พอเราจะได้มาร้องเพลงกันไปนะสำหรับในช่วงท้ายของวันนี้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ และก็ไม่อยากให้ทุกท่านนั้น พลาดสำหรับในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นั่นเองครับสำหรับในช่วงนี้นะครับจะนำทุกท่านครับเข้าสู่พิธีมอบรางวัลให้กับนักวิจัย ที่สามารถทำการวิจัยได้อย่างโดดเด่นในสาขาต่างๆ และร่วมเป็นเกียรติในการแสดงความยินดีกับนักวิจัยเหล่านั้นด้วยนะครับ โอกาสนี้ครับขอส่งต่อให้กับพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยด้านบนเวที ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านดรดนุช ตันเทิดทิศ เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมเป็นอย่างสูงครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ครับ และกับสวัสดีท่านผู้บริหารท่านคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษารวมถึงผู้เข้ารับ รางวัลนักวิจัยดีเด่นประจำปีนี้ด้วยครับ ครับกับผมนายนาเรศนวลแจ้งนะครับ พนักงานมหาวิทยาลัยสังกัดวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรเบญจวรรณอินทระค่ะ อาจารย์นักพัฒนาสังกัดสถาบันวิจัย ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ได้มีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริม และเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ทำคุณประโยชน์แก่มหาวิทยาลัย และชุมชนท้องถิ่นนะครับ เพื่อเพื่อนโยบายและให้บรรลุผลสำเร็จตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จึงได้ประกาศเกียรติคุณบุคลากรที่มีผลงานดีเด่นด้านการวิจัยครับ เป็นการพิจารณาคัดเลือกผลงานที่ดำเนินการด้านต่างๆตลอดปีการศึกษาปีงบประมาณที่ผ่านมาครับ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้เสนอชื่อบุคคลผู้สมควรได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่น และประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ จำนวน สอง ประเภทด้วยกันได้แก่ประเภทการตีพิมพ์เผยแพร่ และนักวิจัยด้านการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดำเนินการคัดเลือกนักวิจัยที่มีจริยธรรมและคุณสมบัติเหมาะสม เป็นที่ยอมรับและมีผลงานสร้างคุณประโยชน์แก่วงการวิชาการ จนได้รับสมควรจนสมควรได้รับเป็นอย่างยิ่งแก่นักวิจัยท่านอื่น โดยพิจารณาในเรื่องของจริยธรรมด้วยและจริยธรรมของนักวิจัยทำให้มีเกณฑ์คุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ เกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณารางวัลนักวิจัยดีเด่น ประเภทการตีพิมพ์เผยแพร่นะครับ เป็นผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการที่มีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลระดับชาติและระดับนานาชาติ หรือรายงานสืบเนื่องจากการประชุมวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาติในรอบหนึ่งปีปฏิทินนะครับ หรือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
นักวิจัยดีเด่นด้านการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ เกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกค่ะ หนึ่ง ได้รับทุนสนับสนุนโครงการวิจัย จากหน่วยงานภายในและภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่น สาม ปีย้อนหลัง ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างน้อยหนึ่งทุนวิจัยค่ะ สอง มีผลงานวิจัยด้านการพัฒนาท้องถิ่น ที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร หรือการนำเสนอในการประชุมวิชาการ อย่างน้อยหนึ่งผลงาน ในปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยผลงานวิจัยจะต้องไม่เป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา ปริญญาโท หรือปริญญาเอก แต่ถ้าหากผลงานวิจัยนั้นทำร่วมกันกับนักศึกษาระดับปริญญาตรี สามารถนับเป็นผลงานได้ค่ะ สาม มีหลักฐานในการนำผลงานวิจัยนั้นใช้ประโยชน์เชิงสังคม มีผลงานรางวัลเชิงประจักษ์ ระดับจังหวัด ระดับนานาชาติ หรือที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
ครับในโอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญดร.ดนุช ตันเทอดทิตย์ เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เกียรติเป็นประธานในการมอบโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญครับ ครับในวันนี้นะครับได้เป็นรับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงาน ของมหาวิทยาลัยของเราด้วยและเป็นเกียรติในการมอบรางวัลครับ
นักวิจัยดีเด่นด้านการตีพิมพ์เผยแพร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญเงิน ลำดับที่หนึ่ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉันทะ จันทเสนา จากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สอง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เมษา นวลศรี จากคณะครุศาสตร์ ลำดับที่สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนัชชาพร เกรส คณะครุศาสตร์ ลำดับที่สี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพัฒน์ อภิวัฒน์ไพศาล จากวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ ลำดับที่ห้า ว่าที่ร้อยตรีปิยพงษ์ยงเพชร จากงานวิชาศึกษาทั่วไป
ระดับเหรียญทองแดง ลำดับที่หนึ่งรองศาสตราจารย์ดรพันนีบัญชรหัตถกิจจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ลำดับที่สองรองศาสตราจารย์ดรกฤษดางสุกระมูลจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ลำดับที่สามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศพรชูศักดิ์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ลำดับที่สี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีรวัฒน์อุ่นเสน่หาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลำดับที่ห้าผู้ช่วยศาสตราจารย์กุลชาติพันธุวรกุลจากคณะครุศาสตร์ ลำดับที่หกผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัณณทัศน์ตันธนปัญญากรจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ลำดับที่เจ็ดอาจารย์ดรรัฐพลศิลปะรัศมีจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ลำดับที่แปดอาจารย์ดรเนมิอุณากรสวัสดิ์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ลำดับที่เก้าอาจารย์ดรณัตยาเอี่ยมคงจากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สิบอาจารย์ดรนพรัตน์ไวโรจนะจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลำดับที่สิบเอ็ด อาจารย์ดรเทิดเกียรติแก้วพวงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ศูนย์สระแก้ว ลำดับที่สิบสองอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีวุฒิชัยสายบุญจวงจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ลำดับที่สิบสาม อาจารย์จันทรัตน์จาริกสกุลชัยจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ลำดับที่สิบสี่อาจารย์นาตยาดวงประทุมจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ลำดับที่สิบห้าอาจารย์จุฑามาศเถียนระเวชจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านเลขานุการรัฐมนตรีนะครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับนักวิจัยดีเด่นด้านการตีพิมพ์เผยแพร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับขอเรียนเชิญนักวิจัยดีเด่นที่รับรางวัลนะครับร่วมถ่ายภาพกับท่านเลขานุการครับ ครับขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยนะครับที่ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นด้านการตีพิมพ์เผยแพร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เข้ารับรางวัลในครั้งนี้นะครับจำนวน ยี่สิบ รางวัลครับขอเสียงปรบมือให้กับนักวิจัยดีเด่นด้านการตีพิมพ์เผยแพร่อีกสักครั้งหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีมอบมอบอีก ขอเชิญท่านท่านเลขามอบท่านอีกอีกครั้งหนึ่งครับ ในลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นด้านการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ ลำดับที่หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรศักดิ์ศรีลารัตน์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลำดับที่สองผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาสุรีฤทธิ์เลิศจากคณะเทคโนโลยีการเกษตร ลำดับที่สามอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีปิยพงษ์ยงเพชร จากงานวิชาศึกษาทั่วไป
ระดับเหรียญเงิน ลำดับที่หนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิญญาพัฒน์นาคพิบาลจากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สองอาจารย์ดรวรีรัตน์สัมพัฒน์พงศ์จากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สาม อาจารย์ดรเทิดเกียรติแก้วพวงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ศูนย์สระแก้ว
พูดเลย เทิดเกียรติอันนี้เทิดเกียรติครับได้ครับ เทิดเกียรติ อ่าพูดเลยพูดเลย
ลำดับที่สี่อาจารย์พัชราพรจันทคาตจากวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ
รางวัลนักวิจัยดีเด่นด้านการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเหรียญทองแดง ลำดับที่หนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญธรตินภพจากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สองผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาวดีทูปิยะ จากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สามอาจารย์ดรธนิตนันท์จันแย้มจากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่สี่อาจารย์ดรอัญชลีเยาวราชจากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่ห้าอาจารย์ปริชยปริยากรสว่างศรีจากคณะวิทยาการจัดการ ลำดับที่หกอาจารย์วัชรพลวงจันทร์จากคณะวิทยาการจัดการ และลำดับที่เจ็ดอาจารย์ธิรนันท์ทิวาราตรีวิทย์จากคณะวิทยาการจัดการ และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้ รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นนะครับถ่ายภาพร่วมกับท่านเลขารัฐมนตรีครับ
เชิญตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเชิญอีกอีกอีกเซตหนึ่งใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้เซตขึ้น กันในนี้นะครับเป็นการถ่ายภาพนักวิจัยดีเด่นด้านการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอเรียนเชิญ นักวิจัยดีเด่นนะครับด้านการตีพิมพ์เผยแพร่นะครับถ่ายรูปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารนะครับท่านอธิการบดีนะครับท่านรองอธิการบดี ท่านขอ ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสมบัติคชสิทธิ์นะครับให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีครับท่านรองอธิการครับ ท่านรองอธิการท่านคณบดีท่านคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยครับขอเรียนเชิญท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ
เดี๋ยวให้ช่วยพี่แบบว่าเดี๋ยวพี่จะพักเวทีแป๊บหนึ่งเพื่อเซตเวทีสำหรับพิธีเปิดเดี๋ยวอาจจะให้เราช่วยพูดให้หน่อย
ได้ได้ครับ
หรือจะให้เป็นคุณนเรศพูด
ไม่ไม่ต้องแค่แบบว่า
อ๋อได้ได้ครับ
แค่บอกว่าเดี๋ยวพอจบจากตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะอีกสักครู่เราจะกลับมาพบกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับขณะนี้นะครับเป็นการถ่ายภาพ โดยท่านเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ท่านอธิการบดี ท่านคณะผู้บริหารนะครับ ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับคณะนักวิจัยที่ได้รับรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะครับ มีผู้เข้ารับรางวัลทั้งสิ้น สามสิบหก ท่าน สามสิบหก รางวัลนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นอีกครั้งหนึ่งครับ และขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยดีเด่นทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับรางวัลในปีนี้ครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นทั้งสองประเภท แล้วก็ขอขอบขอบพระคุณท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดีนะครับ ท่านผู้บริหาร ท่านคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย รวมถึงแขกผู้มีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติร่วมพิธีในการมอบรางวัลในวันนี้นะครับ และขอกราบขอบพระคุณท่านคณะผู้วิจัยทุกท่านนะครับ ที่ ร่วม ส่งผลงานเนาะ แล้วก็ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยตามนโยบายตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยของเรา
ใช่ค่ะ
จนเป็นที่ประจักษ์แก่มหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็ชุมชนท้องถิ่นด้วยครับ อาจารย์แป้ง
ใช่ค่ะ แสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาพบกับ พิธีเปิดกิจกรรมของเราอย่างเป็นทางการ แล้วก็พบกับศิลปินในดวงใจของเด็กๆ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ ที่มาตั้งหน้าตั้งตารอและอาจารย์แป้งว่ามาฟังใครครับวันนี้
พี่สแตมนั่นเองค่ะ
เออนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้พบกับพี่สแตมอภิวัฒน์เนาะ จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาพบกับพิธีเปิด แล้วก็มินิคอนเสิร์ต อย่างเป็นทางการครับ กับผมนายนเรศนวลแจ้งครับ
ดิฉันอาจารย์ดรเบญจวรรณอินทระค่ะ
ครับ ทำหน้าที่พิธีกรในการมอบรางวัล
นักวิจัยดีเด่น
นักวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในช่วงต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ
วันนี้กลับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ